สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นงจะพามาต้มเต้าส่วนค่ะทำเต้าส่วน ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ นี่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายสามขีดค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยหนึ่งกิโลสามขีดนะคะ น้ำตาลทรายสามขีดค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้วค่ะ มาเตรียมแป้งมันค่ะ แป้งมันสาม สามขีดค่ะเออสามช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันสามช้อนโต๊ะ แป้งมันผสมน้ำนะคะ เทลงไปน้ำตาลที่ร้อน คนให้กระจายนะคะ ให้แป้งมันสุกค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ตอนนี้แป้งมันก็สุกแล้วค่ะ ตักใบเตยออกเลยนะคะ ต่อมาใส่ถั่วค่ะ ถั่วนี้แช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้ามาล้าง ล้างห้า ห้าครั้ง มาล้างห้าครั้งให้น้ำสะอาดให้ ให้หายเหม็นนะคะ แล้วก็มานึ่งค่ะ นึ่งจนสุกค่ะ แล้วก็มาพักไว้ก่อน ตอนนี้ แป้งก็เหนียวแล้วค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ต้มต่อนะคะ เป็นฟองนี้เราตักออกด้วยนะคะ ตักฟองข้างหน้าออก ตอนนี้เต้าส่วนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็มาต้มกะทิต่อค่ะ ต่อมามาต้มกะทินะคะ ทำกะทิราดหน้าค่ะ กะทิชาวเกาะค่ะ ใส่ประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรไม่ใส่หมดค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้า ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้ละลายก่อนนะคะ ละลายเสร็จแล้วเปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ใส่ใบเตยด้วยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กะทิของเราก็สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เรามาตักใบเตยออกนะคะ ตอนนี้เต้าส่วนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เหนียวพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ลองทำทานนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่กดติดตามค่ะ